ขอกราบสวัสดีนะครับผม กับผมเซียนโป้นะครับผม พบกันในช่องหาทำไปเรื่อยๆครับผม วันนี้ได้มีโอกาสนะครับผม มาเลาะส่องหาปูนาอีกเช่นเดิมนะครับผม ยังไม่หมานปานใดเลยนะครับผมวันนี้ กับผมเซียนโป้ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ในช่องหาทำไปเรื่อยๆนะครับผม วันนี้เดินมาเลาะหาปูนาครับผม ยังไม่เห็นมีสักตัวเลยนะครับผม ปูนาขาเก มาชมนะครับผมได้ไม่ได้ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผม มาชมบรรยากาศคลองนะครับผมคลอง นู่นนะครับผมเปรียวครับผมปูนา เจอแล้วครับผม ปูนา ปูนา เห็นไหมครับผม เปรียวครับผม มาบครับผม นี่นะครับผม ปึ๊บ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 นี่นะครับผมปูนาไซส์กำลังดองครับผม ไซส์ดองน้ำปลา ไปเรื่อยๆครับผม ปูนาครับผม วันนี้ไม่ค่อยหมานเลยนะครับผมวันนี้ คนหาเยอะนะครับผม มาช้าครับผมมาทีหลังเขา ไม่ได้ก็มาชมบรรยากาศยามค่ำคืนนี่นะครับผม มาชมบรรยากาศยามค่ำคืน เลาะคลองครับผมคันนาที่เก็บเกี่ยวข้าวไปแล้ว แต่ไม่เห็นนะครับผม อากาศมันมืดครับผม จะถ่ายให้ดูแต่ไม่เห็นนะครับผม นี่นะครับผม วันนี้ ออกมาชมบรรยากาศยามค่ำคืนครับผม ไม่ได้ก็มาชมบรรยากาศนะครับผม อันนี้ทุ่งนาที่เก็บเกี่ยวข้าวไปแล้วนะครับผม ไม่เห็นบรรยากาศเลยครับเพราะมืดตึ๊บครับผม กลับแล้วนะครับผมวันนี้หมานตัวเดียวปล่อยนะครับผม ตัวนี้ได้มาเมื่อกี้ครับผมปล่อยครับผม ได้ตัวเดียว วันนี้ไม่หมานเลยครับผม ปล่อยแล้วครับผม ปล่อยคืนคลองครับผม เดี๋ยววันหน้ามาเอาใหม่นะครับผม เดี๋ยวมีโอกาสจะถ่ายทำนะครับผมเก็บหอยเชอรี่ครับผม มีลูกค้าได้สั่งมานะครับผม อยากกินก้อยหอยเชอรี่นะครับผม ก้อยหัวหอยเชอรี่อยากกินนะครับผมเยอะนะครับผม เดี๋ยวมีโอกาสจะมาเก็บนะครับผม วันนี้ได้ปล่อยปูนาไปก่อนครับผม ปล่อยแล้วครับผม ปล่อยไปแล้วครับผม เดี๋ยวมีโอกาสจะเก็บ หอยเชอรี่นะครับผม ลูกค้าได้สั่งไว้ครับผม1 โล โลละ150 บาทครับผม หอยตัวใหญ่ๆครับผมใหญ่เลยครับผม ยังพอได้หาได้กินนะครับผม ไอเซียนโป้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง กด Subscribe ในช่องหาทำไปเรื่อยๆครับผม วันนี้ออกมาไม่หมานเลยครับผม ไม่หมานเลยกระผมเซียนโป้ก็ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ผมเซียนโป้สวัสดีครับผมกลับบ้านแล้วครับสวัสดีครับ